ปากปิดปากคุณไม่หยุดพูด
เราจะบ้าเหรอ
ปิดเนี่ยไม่หยุดพูดหรอก ปากปิดปากคุณไม่หยุดพูด
เราจะบ้าเหรอ
ปิดเนี่ยไม่หยุดพูดหรอก ปากปิดปากคุณไม่หยุดพูด
เราจะบ้าเหรอ
ปิดเนี่ยไม่หยุดพูดหรอก ปากปิดปากคุณไม่หยุดพูด
เราจะบ้าเหรอ
ปิดเนี่ยไม่หยุดพูดหรอก ปากปิดปากคุณไม่หยุดพูด
เราจะบ้าเหรอ
มีเห็นไหมน่ารักนะคะ
เออ
ก็เหมือนประมาณว่าจะใช้มือปิดปากก็ไม่หยุดพูดหรอกต้องใช้ปากปิดปากมันถึงจะหยุดพู
หยุดพูดหรอก แล้วแบบหน้าแบบ
ด <laughs> ดูแล้วก็ยิ้มนะน่ารักดีสองคนนี้นะน้องยาย่านี่เป็นคนที่ โชคดีมากเลยที่ทำอากับกิริยาแบบนี้แล้วก็ดู ไม่ได้แบบ
เออ
ตาแลแต่
ใช่ไม่ได้ดูเยอะแกก็ดูแบบน่ารักไป
เข้าใจไหม คือถ้าคนอื่นพูดจะบ้าหรอจะบ้าเนี่ยถ้าปุ๋ยพูดก็คือดูแรดแหละใช่ไหมแต่คือยาย่าพูดจะบ้าหรอจะบ้าหรอคือเกินกลายเป็นแบบน่ารักนะอะ
เออ เอ อ อืม
โอเคก็ไม่มีใครที่จะแบบ แสดงอากับกิริยาออกมาแล้วก็ทำให้คนดูแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีจริตจักร้านนะ
ค่ะ
ยาย่านี่ก็ถือว่าเก่งเลยแหละนะคะอ่ะโอ่เคก็มีพรสวรรค์เลยนะคะก็หยิบมางานล่าสุดนะคะสำหรับงานเปิดปฏิทินจีนนะคะต้อนรับตรุษจีนที่ผ่านมาสำหรับ2คนนี้ละกัน
ใช ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์คู่กันละกันนิดนึงของณเดชน์แล้วก็ยาย่ากับประเด็นต่างๆอาจจะเคยทราบกันมาบ้างแล้วนะคะอ่ะก็เดี๋ยวเอาใจแฟนคลับของณเดชน์ยาย่าส่วนคนอื่นๆเดี๋ยวไม่ลืมนะเดี๋ยวเปิดให้ดูกันแน่นอนนะคะ
วันไหนเนี่ยควร ครับผม
แจกปฏิทิน
อ๋อใช่นี่ก็เป็นปฏิทินนะ
เออ
ตรุษจีนนะครับต้อนรับปีใหม่จีนนะครับผมเป็น
ใช่ค่ะ มะเมียมงคล
มะเมียมงคลนะปฏิทินที่ทางช่อ่ง
ใช
3 กับร่วมกับทางครอบครัวข่าวนะแล้วก็ Search Entertainment แล้วก็มีผู้สนับสนุนอีกหลายๆท่านเลยนะมาร่วมกันก็เป็นนำ
หลายๆท่านอือหือ
เงินเนี่ยที่จะ
รายได้ทั้งหมด
รายได้ที่จากการขายเนี่ยทั้งหมดนะไปมอบให้กับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะในการซื้อพวกอุปกรณ์เครื่องมือในการตรวจวัตถุระเบิดนะให้กับพี่ๆทหารทุกคน
ใช่ค่ะ อุปกรณ์ อ่า
อย่างความพิเศษภายในปฏิทินของปีม้าปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ โอ้โหก็
คือจริงๆความพิเศษในปฏิทินของปีนี้นะคะคือมีครบทุกอย่างเลยค่ะคือแต่ละวันจะมีคำแนะนำใช่ไหมคะพี่ณเดชน์
ใช่ ใช่ก็มีแต่ละวันก็จะบอกอย่างเช่นบอกว่าวันไหนเนี่ยควร ทำอะไรอย่างเช่นวันไหนควรจะออกรถวันไหนควรจะ ทำการก่อสร้างสร้างบ้านวันไหนควรจะเดินทาง
ธุรกิจอะไรแบบนี้
ใส่ชุดสีอะไรอะไร
ใส่ชุดสีอะไรก็มีนะฮะวันไหนดีวันไหนเป็นวันอัปมงคลอะไรเงี้ยก็จะบอกไม่มีบอกจริงๆครับบอกทุกอย่างเลย
จริงเหรอ
มีเลขเด็ดมีข้างขึ้นข้างแรมก็มีนะฮะ
จริงเหร
มีเลข
โต๊ะเติร์ดมีหมด
ครบเลยค่ะ
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ เป็นปฏิทินมงคลนะครับผมก็จะบอกเรื่องราวดีๆอะไรที่ไม่ดีก็จะบอกว่าวันนี้ไม่ต้องทำนะอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ใช่ครับทำให้ชีวิตการใช้ชีวิตง่ายขึ้นก้าวออกจากบ้านด้วยความมั่นใจในทุกๆครั้งอะไรเงี้ยครับ
แล้วในปฏิทินเนี่ยต้องเห็นญาญ่ากับณเดชน์ดีน่าคะ
หน้าเดียวครับผม
หน้าเดียวค่ะ รวมตัวทุกคนหน้าเดียว
มีหน้าเดียวนะฮะใช่
ส่วนตัวเราเชื่อเรื่องดวงไหมคะ
ก็ฟังไว้ก็ดีนะครับเป็นอุทาหรณ์ด้วยอะไรเงี้ยฮะใช่
ยาย่าล่ะคะเชื่อเรื่องนี้ไหม
ในระดับหนึ่งค่ะไม่ลบหลู่ค่ะก็เอาไว้เตือนใจก็ดีเหมือนกันค่ะ
อืม
ไม่มีค่ะหนูไม่มี
ไม่มี
ช่วงนี้ขยันทำบุญอะไรกันหรือเปล่าทั้งคู่
หน้าจีนมาก
อะไรนะคะ
หมั่นทำบุญอะไรปกติเหมือนเดิม
อ๋อใช่ก็ถ้ามีโอกาสก็ผมก็ไปทำนะไปทำเรื่อยๆครับผมก็
อ่า
ไม่แน่นะปีนี้อาจจะมีก็ได้ครับผมยังไม่ทราบเหมือนกันใช่ อืม
ที่ว่ามีรูปออกมา ทั้งครอบครัวเลยอะค่ะคุณแม่ของ
อ๋ออันนั้นไปถ่ายโฆษณากันครับผม
อ๋อใช่ไทยโฆษณา
ถ่ายโฆษณากันครับผมแล้วก็เป็นกินข้าวครับเป็นกินข้าวทีมงานเขาก็เลี้ยงข้าวด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ โฆษณาเลครับเลตัวใหม่ครับผมใช่ครับเป็นต้อนรับซัมเมอร์ฮะ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ ไม่
อ่ะโอเค คนก็บอกว่าเห็นไปกินข้าวกันนะเขาบอกโอเคไปกินก็คือถ่ายโฆษณาด้วย
อืม ค่ะ ใช่แต่เขาก็กินข้าวกันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วแหละนะเดชน์ยาย่าเนี่ย
นะคะ ก็พูดถึงเรื่องของปฏิทิน คนก็บอกว่าเมาส์กันว่าไปกิน2 ต่อ 2ไงก็เลยต้องมาถามอะไรเงี้ยนะส่วนปฏิทินนะคะที่เห็นอยู่นะโดน
เอออืม นี่วันนี้คือแบบ วันนี้คือกระหน่ำมากนะเออ
แต่นะไม่ค่อยได้อ่านเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันจุดประกายมาจากเต้ยใช่ไหมคือเต้ยเนี่ยจะพูดมาถึงละเต้ยมาก่อนเลยเนี่ยปุ๋ยเนี่ยวันนี้ใส่กระโปรงจะขาใหญ่แล้วนี่อุตส่าห์ปิดแล้วปิดอีกนั่งขดจนจะเป็นเลข8อยู่แล้วนะเนี่ย
ไม่ เตย เออ แล้วก็คุณเจเจเนี่ยชอบซ้ำชอบแบบเป็นพวก
มันใหญ่ตรงไหนนี่เดี๋ยวยืนให้ดูเลย จุดเนี้ย
ไม่เขาว่าหนู
เขาว่าฉันน่ะ
เขาว่าหนู
เหรอเอาว่าปุ๋ยเหรอเอาเหรอปุ๋ยนั่งจ้ะ
เออ
ปุ๋ยผิดจุดจ้ะ
เขาว่าหนูหนูก็ว่า
ปุ๋ย อ๋อเหรอ
เอ
อย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไรอย่างนั้นผิดจุดเราจะแก้ตัวไงนะอ่ะ
อ
โอเคนะคะส่วนปฏิทินเมื่อกี้ที่บอกแหละคือว่าเราก็ได้มีโอกาสได้ปฏิทินพี่เปียเขาเอามาให้ของช่อง3 นะคะก็เหมือนที่บอกคือบอกวันมงคลวันอัปมงคลสีไหนดีวันไหนขึ้นบ้านใหม่ดีวันไหนออกรถดีอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ ใช่ อืมวันไหนใส่สีไหนอะไรอย่างนี้เนาะมีหมดเลย
เหมือนเป็นความพิเศษที่เขาทำขึ้นมานะคะของปฏิทินจีนของทางช่อง3เขานะอ่ะโอเคเดี๋ยวอีกหนึ่งคนมีคน
ค่ะ